อฮมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านโคกร้อนแท้จากการที่พวกเราได้ทําการเปลี่ยนระบบการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมาเป็นระบบโซล่าเซลล์ตามที่ทางกรกพแนะนํามานั้นทําให้ทุกครัวเรือนต่างก็ยิ้มกันแก้มปรีค่าไฟลดลงจากโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ภาคประชานชนประเภทบ้านอยู่อาศัย ้ทางกกพได้ประกาศเชิญชวนมาทุกวันนี้ทางกกพได้นําเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแนะนําและช่วยพัฒนาหมู่บ้านของเราให้อยู่ดีมีสุขและสะดวกสบายมากขึ้นไม่เอาบอกแล้วว่าไม่เอาโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่เอาโว้ยมีแต่สิ่งดีๆให้ฉันมาไม่เอามีแต่ประโยชน์นี่ต้องฝากมือดีอยับพรนครหน่อยละช่วยด้วยนะ บอกไปลูกอีกครั้งแล้วมาตื้อกันอยู่ได้โว้ยโซโล่ารงโซ,โซโล่าเซลบ้าบออะไรเนี่ยหาใช้ไม่เป็นหรอกไ่ขนาดนี้ยังจะกล้าเข้ามาอีกแรงเหลอคราวนี้ไม่ป่วยแล้วมั้งตาเฮ้ยไ right. อ้วิวหลานดาว้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงตาตาจะอ,อยู่ท่าได้อีกนานไหมเนี่ย เมื่อยแล้วเนี่ยฮมไม่คิดถึงหลานมั่งเลยหรือไงคนรูสามาหานิ่งเก่งเก๊กเก่งแจงหนา้าตาพูดเยอะอ่างเนี้ยจะอยู่กี่วันก็ <c oughs> อยู่จนกว่าจะเบื่อตานั่นแหละถ้าอยากให้อยู่นาน <c oughs> ก็อย่าดื้ออย่าทำให้เบื่อหน้าตาตา <c oughs> อะไรของเองวะไอวิวแบตโทรศัพท์มันหมดอ่ะนี่ได้ชาร์จไหมอ่ะ นุ่นโอ้ไม่ไหวเลยมันไม่มีอะไรได้ง่ายกว่านี้แล้จริงๆเหรอตาอะไรของเอ็งวะไอ้วิว แล้วปฏิบัติการโน้มน้าวตาวิทยอมดื้อก็เร็มขึ้นข้อดีต่างๆของการติดตั้งโซลาเซลล์ถูกยกมามากมายไม่ว่าจะเป็นได้ใช้พลังงานบริสุทธิ์ช่วยลดมลภาวะของโลกอันนี้ไม่น่าเวิร์กเพราะตาวิทย์ก็ไม่ได้รักโลก ได้ใช้พลังงานฟรีจากแสงอาทิตย์ที่มีเพียบในหมู่บ้านของเราเอออันนี้อาจจะได้หมู่บ้านโคกร้อนแท้ร้อนตับแลบตลอดปออีประหยัดค่าใช้ใจ่ายอันนี้น่าจะเหมาะกับตาวิทย์สายกี้ตื่นแบบนี้แถมยังขายไฟคืนให้ทางกกพได้อีกด้วยเอออันนี้ก็น่าจะเข้าทางตาวิทย์ก็น่าจะเลิฟอยู่นะหลานสาวพยายามโน้มน้าวขนาดนี้เชื่อเถอะแตาแก่จอมดือ้อก็ต้องมีใจอ่อนกันบ้างล่ะนะเมื่อไรแกจะกลับไปทํางาน จนกว่าตาจะยอมติดโซล่าเซลล์บ้านคนอื่นเขาอะอย่ามายุ่งกับชีวิตข้าเลยปล่อยให้ข้าอยู่กับชีวิตของข้าแบบเนี้ยแบบนี้ของตาคือแบบที่ไม่เปิดรับอะไรเลยเหรอเทคโนโลยีไม่เอาการพัฒนาไม่เอาความสะดวกสบายก็ไม่เอาทำไมอะตาเทคโนโลยีมันทำให้ชีวิตมันสบายขึ้นนะทำไมไม่ยอมรับอะไรที่ชีวิตง่ายขึ้นบ้างอะตาก็ไม่ได้มาดูแลกันอยู่แล้วนี่ตอนนี้จะมาสนใจทำไม ทำไมตาผู้แบบนี้อ่ะทำไมหนูจะไม่ดูแลตาทำไมจะไม่เป็นห่วงตาหนูอยากโทรหาตาทุกวันนี่เป็นห่วงที่ต้องโทรถามจากป้าข้างบ้านเพราะอะไรเพราะตาไม่มีโทรศรัพท์ไม่มีไฟฟ้าเฮ้ยตาเป็นอะไรไปใครจะรู้อ่ะทำไมอ่ะตาตาเลิกขวางโลกเลิกทำให้เป็นหัวตะทีได้ไหมอ่ะเองไปได้ชีวิตของเอ็งเถอะ ปล่อยให้ข้าตายไปเงียบๆของข้าเองเถอะได้ถ้าตายอยากอยู่แบบนี้อยากตายไปคนเดียวจริงๆอะ่ะงั้นตายอยากทำอะไรตาทำเลยวิวไม่ยุ่งแล้วเฮ้ยท,ทั้งที่รักกันเป็นห่วงกันแต่ก็ตั้งที่ถใส่กันเนี่ยนะอยากให้หลานงออยากให้หลานดูแลแต่ก็ทำเป็นว่าอยู่คนเดียวได้ตวิทนะตะวิทงานเข้าและที่นี้จะง้อหลานสาวยังไงล่ะ แกจะยังไงไรวิวปล่อยแกไปก่อนต้องดันนิ่สัยความดื้อกันซะมั้งคุณยังไม่ห่วงแกลยไเงี้ห่วงดิพี่หนูว่าอยากไอที่บ้านมีไฟฟ้าใช้จะได้ติดกล้องไว้คอยดูแกเป็นห่วงแกก็แค่เปิดดูคิดถึงก็วิดีโอคอลหาได้ไม่ใช่เอ,อะคิดถึงก็คอยรบกวนบ้านพี่ตลอดเลยอ่ะเกงใจนะรู้ป่ะบางทีอ่ะเงินแกก็มีเยอะแะพี่จะขี้ตื่นไปทําไมก็ไม่รู้ หนูอยากให้แกมีชีวิตที่มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นไม่ต้องคอยเป็นห่วงแกเกินไปแกจะอยู่กับหนูไปานานๆไงพี่เราเคยบอกกับแกไหมล่ะพรจากทั้งคู่ ตอนนี้อยากให้ทุกคนในหมู่บ้านคอยระวังอยากกลับพืดค่ำกันนักพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่ามีโจรกำลังดักต้นอยู่ช่วงนี้กำลังเร่งไล่ล่าตามจับอยู่ขอให้ทุกคนระวังตัวรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยจากเสียงตามสารหมู่บ้านเขามีไฟใช้ทั้งหมู่บ้านมีบ้านตอนวิ่ได้ต้องส่องไฟเข้าบ้านเฮ้ย <c oughs> ดีจริงเลยเวิวสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับ สามไส้แล้วไงวิววิวหยุดดิค่ะเองโอ้ยผู้ใหญ่เอ้าผู้ใหญ่โอ้โหแล้วมาไม่สู้ไม่เสียงดีเมื่อเรหนูกระโดดทีเปล่าเนี่ยเองแน่ใจนะว่ายังไม่ได้ทีเปล่าโอ้โหอุ้ยเออขอรียกขาหมกพราผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่อะละมาทําไมรืดนึงข้าก็มาออกละตะเวนนะดิก็ตอนเนี้นะมันมีโจรมาดักต้นคนในหมู่บ้านน่ะ เฮ้ยเดีขาประกาศเมื่อเช้าเองไม่ได้ยินเหรอเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยวิววิววิวนู่นนุ่นเขาว่าบ้านเองน่าจะแปลกๆว่ะเฮ้ย ันแวไม่่ยยชอ้แาเข้าใจกันสักทีนะตาหลานจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งมันก็ต้องตามสูตรใช่ไหมวิวกลับไปทำงานในเมืองใหญ่แตาแก่จอมดื้ก,ก็ยอมที่จะติดตั้งโซลารเซลล์เหมือนบ้านอื่นๆเขายอมรับเทคโนโลยีแล้วก็ปรับใช้ตามยุคสมัยถึงแม้ว่าจะยังงง,ง,งๆเก๊กันๆอยู่บ้างแต่เดี๋ยวก็ปรับตัวได้เองแหละ ถ้าแค่ยอมรับและเปิดใจเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวความสุขความเจริญความสนุกสบายก็ตามมาเองเนอะแต่วิท